เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวจะไปกินแล้วนะ <laughs> หิวแล้ว ใส่ไปใส่ไป มาค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นข้าวญี่ปุ่นนะ เราทิ้งกล่องมันไปแล้วอะ พอดีมันเหลืออยู่ก็เลยว่า จะทำซูชินะคะ แล้วก็จะแช่ข้าวก่อนนะ เขาบอกให้แช่ข้าว ดูใน YouTube มาเหมือนกัน เขาบอกให้แช่ข้าวก่อนครึ่งชั่วโมงนะคะ เราจะทำการแช่ข้าวญี่ปุ่นก่อนนะคะ เทลงไปเลย อันนี้ประมาณ 500 กรัมนะเพื่อนๆ แช่ไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะครึ่งชั่วโมงนะ ครึ่งชั่วโมงแล้วก็จะไปหุงนะเพื่อนๆ ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาปรุงข้าวกันก่อนนะคะ ก็จะมีน้ำส้มสายชูนะ ไม่มีน้ำส้มสายชูนะคะ ที่อังกฤษนะคะ เราใช้เป็น Apple Cider Vinegar นะคะ ตัวนี้ก็เปรี้ยวเหมือนกันนะคะ ก็ใช้แทนน้ำส้มสายชูไปเลยนะคะ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ เดี๋ยวขึ้นสูตรปรุงข้าวไว้ให้นะคะ แล้วก็ มีน้ำตาลนะคะ 2 ช้อนชา แล้วก็มีเกลือนะเพื่อนๆ ครึ่งช้อนชา เสร็จแล้วเราก็จะคนให้เข้ากันนะคะ เราก็จะคนให้เข้ากันนะเพื่อนๆ ให้ทั่วถึงนะคะ ข้าวก็เพิ่งตักออกมาจากหม้อเลยนะคะ หม้อหุงข้าว ก็ แช่ไว้ก่อนนะคะ ครึ่งชั่วโมงเราค่อยหุงนะเพื่อนๆ อันนี้หุงผสมกับข้าวไทยด้วยนะคะ เพราะว่า จะได้ขี้เกียจห่อสองห่อ ขี้เกียจหุงสองรอบนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเอา ทำข้าวกล่องไปกินที่ทำงานด้วย เสร็จแล้วก็ชิมรสดูนะ เปรี้ยวอยู่นะเพื่อนๆ ออกเปรี้ยวออกหวาน ก็ได้อยู่นะ ถ้า ใครชอบหวานกว่านี้ก็เติมหวานกว่านี้ได้ค่ะ แต่ของเราพอดีแล้วนะคะ ในระหว่างที่รอข้าวเย็นนะเพื่อนๆ เรามาดูของ อันนี้เป็นโนริสาหร่ายนะคะ แล้วก็เสื่อนะคะ เราก็แรปไปด้วย ฟิล์มถนอมอาหารนะเพื่อนๆ แล้วก็เรามีเครื่องที่เตรียมไว้แล้วนะ มีทูน่า มีแซลมอน มีทูน่า อันนี้จะทำ spicy tuna นะคะ มีปูอัด แล้วก็มีแตงกวานะคะ ไม่มีอะโวคาโดนะคะ แล้วก็มีไข่ตัวนี้นะคะ Rainbow Trout Caviar นะคะ ถ้าเพื่อนๆที่อยู่อังกฤษนะคะ ตัวนี้ซื้อที่ Tesco นะคะ สวยนะ สีสวยนะ อร่อยเพื่อนๆ <laughs> ถ้าคนชอบนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวรอข้าวเย็นเราจะไปห่อกันเลยค่ะ ในระหว่างที่รอนะคะ เรามาทำ spicy tuna กันค่ะ อุ๊บอุ๊บสิ <laughs> อันนี้นะคะ ปลาทูน่าที่เราหั่นเตาไว้นะเพื่อนๆนะ เราก็จะใส่มายองเนสนะคะ แล้วก็ ซอสพริกศรีราชานะเพื่อนๆก็จะเป็น spicy tuna นะคะจะเอาทำเป็นซูชิก็ได้หรือว่าจะเอาไป เป็นโรลก็ได้นะคะเนี่ยได้แล้ว spicy tuna ก็ปรุงก็แล้วแต่ชอบนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆง่ายๆโอเคเสร็จแล้ว ไปห่อกันเลย นี่ เราก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะเพื่อนๆ เราเห็นใน ที่เขาห่อในอินเทอร์เน็ตนะคะที่เขาใส่ แซลมอนนะแล้วก็ใส่อะโวคาโดแต่เราไม่มีอะโวคาโดเราจะใส่ แตงกวาแทนนะคะ แล้วก็เขาจะเอาปูอัดไว้ข้างบนนะ เสร็จแล้วก็กลับด้านนะคะ เสร็จแล้วก็ จะใส่อุ้ยแตงกวา ก็ใส่แซลมอน ต้องเลื่อนไปอีกนิดนึงอึ๊บ อึ๊บ นี่แล้วก็ เขาก็ทำการ ห่อ แล้วก็ดึงอ่ะเพื่อนๆดึง ดึงดึง จะได้ไหมคะ ก็ม้วนเข้าไปแล้วก็ดึงดึงดึง แล้วก็ม้วนโอ้ย <laughs> ติด ก็ดึงดึง ดึงดึง สุดท้ายแล้วแต่คิดว่าข้าวเราอาจจะร้อนไปนะ <laughs> เอา ก็เป็นรูปเป็นคล้ายๆเหลี่ยมๆนิดนึง ได้แล้ว โอ้ย <laughs> เอาตรงที่มันเป็นสวยๆขึ้นอย่างนี้ ทำกินเองนะเพื่อนๆไม่ได้มืออาชีพนะนึกอยากกิน <laughs> โอเคประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเราจะเอา อะไรนะ <laughs> เขาเรียกอะไรนะ ปูอัดนะมาวาง อีกแผ่นหนึ่งเราจะตัด ครึ่งแผ่นนะคะไม่ครึ่งเท่าไหร่นะเพื่อนๆเราจะห่อปูอัดนะอันนี้ใส่ปูอัด ย้าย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  แผ่ข้าวให้มันทั่วๆนะคะ แล้วใส่ปูอัด ก็ใส่แตงกวาแล้วก็ปูอัดนะเพื่อนๆแตงกวาก็เอาเม็ดเขาออกก่อนนะคะ เขาจะได้ไม่แฉะน้ำนะ แล้วเราก็โร จังหวะนี้ก็ <laughs> เอ๊ะ โอ้ย ได้ไหมเนี่ย ผิดถูกไม่ว่ากันนะเพื่อนๆนะทำกินเองนะคะ โอ้ได้แล้วเพื่อนๆห่อเข้าไปไม่โอ้ย คือได้อยู่เพื่อนๆ <laughs> ได้อยู่ก็คือไม่ได้ <laughs> โอ้ยห่อขึ้นมาไปเลย <laughs> ทำยังไงทรงจะได้สวยๆเนี่ย โอเคโอเค นี่ทำเห็นเขาทำน่ะให้มันเป็นเรากดลงไปตรงนี้แล้วก็ดึง ดึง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  อันนี้ไม่แน่นเท่าไหร่เพื่อนหลวมๆตรงกลางนิดนึงไม่เป็นไร เสร็จแล้ว2อัน เสร็จแล้วคราวนี้เราก็จะ ทำข้าวปั้น ไม่ใช่ข้าวปั้นซูชิซูชิ <laughs> ก็ปั้นเอาอย่างนี้ละเพื่อนๆให้มันเหนียวเหนียวหน่อยใช่ไหม ให้มันติดกันอย่างนี้ ใช่ไหมคะ เห็นนี่เชฟเขาทำอย่างนี้ เราจะใส่ที่จะใส่ไข่ปลาของเรานะคะ แล้วก็จะใส่ไอ้ spicy tuna ด้วย แล้วก็เราก็เอานี้มาแรป ใหญ่ไปหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะไม่ใหญ่หรอกเนาะ นี่ไงเพื่อนๆได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่แล้วเขาเอาข้าวติดตรงนี้ ข้าวติดตรงนี้เพื่อนๆแล้วก็หมุนมา มันก็ได้ไง <laughs> เดี๋ยวไปทำให้มันครบคำก่อนนะ มาทุกคน ถึงเวลาใส่ท็อปปิ้งแล้วนะคะ อันนี้เป็น spicy tuna spicy tuna ของเรา หกหก นี่ไง 5 บาททุกคน <laughs> spicy tuna ล้นๆเลยค่ะ เอาขึ้นไป นี่ไงทุกคน เสร็จแล้ว spicy tuna แล้วก็อันนี้เป็นไข่ปลานะคะ ไข่ปลาทราวส์ เสร็จแล้วทุกคนสีสวยไหม แล้วเราก็จะแต่งตัวนี้ด้วยต้นหอมนะคะให้มันมีสีสัน โอเคแล้วเราก็จะไปตัดอันนี้นะเพื่อนๆแล้วก็จะปั้นซูชิ ก็เป็นอันเสร็จ
ตอนนี้เราก็จะใส่ปูอัดนะเพื่อนๆ fish stick นะคะเราเห็นเขาแบะๆออกนะ เฮ้ยแต่เราลืมเอาอันนี้เขาต้อง wrap ด้วยอันไม้ไผ่อีกทีนึง เราไม่มี wrap ไม้ไผ่ไม่เป็นไร <laughs> ตามที่ได้นะ ตามที่มีอะค่ะ แน่นๆให้เขาแน่นๆทุกคน ได้แล้วแน่นอยู่
แล้วเราก็จะทำการตัดนะเพื่อนๆ ซึ่งมีดเราก็คือ ไม่คมเลยนะคะ <laughs> เพื่อความสวยงาม เราจะตัดกี่คำดีล่ะ 6ไหม 3 3 เนาะ โอ้ยต้องเอามีดจุบน้ำก่อนนะเพื่อนๆ คำใหญ่อยู่นะ เอาตัดเลย เรียบร้อย แล้วเราก็จะมาตัดตัวนี้นะคะ สี่ไหมเล็กๆเนาะ อ้าวอย่าพึ่งทื่ออย่าพึ่งทื่อ ว้าได้แล้วเพื่อนๆใส่จานใส่ตรงไหนดี เสร็จแล้วเราก็ไปทำข้าวอีกนะเราจะปั้นซูชิวันนี้ ซูชิก็ปั้นไม่มีอะไร <laughs> ก็ปั้นพอดีคำนะคะตามที่เราชอบ โอเค เราก็ใส่ปลาลงไปนะคะปลาที่เราหั่นไว้นะคะ เป็นทูน่านะ เอาให้เขาวางได้เนาะ นี่ สวยๆท่านี้ค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวไปปั้นให้เสร็จก่อนนะ เสร็จแล้วเพื่อนๆดูน่ากินไหมคะ นี่ทำง่ายๆเลยเพื่อนๆอันนี้spicy tuna ที่เหลืออยู่นะคะ เราก็จะเอามา top ข้างบนนะเพื่อนๆ เอาไม่ยอมมาละ เราก็จะมา top ข้างบนนี้ คำใหญ่ๆเลย ก็จะเผ็ดนิดนึงเนาะ นี่ก็พอดีเลยโบบะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวจะไปกินแล้วนะ <laughs> หิวแล้ว ใส่ไปใส่ไป เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ ก็ ขอบคุณนะคะที่กดเข้ามาดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ